ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มาวันนี้เราจะมาเล่นเกม Fortune OX หรือว่าเกมพี่วัวนั่นเองนะ มา เราเข้าเกมกันเลยจ้า มา วันนี้เราจะเล่นด้วยทุน 1,000 บาทนะ เอาสักไม้ เริ่มต้นกันที่ไม้ 20 นะทุกคน ขนาดนี้เวลา 7:30 นะ เรามาดูกันว่าช่วงนี้มันจะเป็นยังไง มันจะมาหรือมันจะร่วง ไป เราเอาเดินไป 10 ที ยังไง ยังไง เฮ้ย หลอกตั้งแต่ตาแรกเลยนะ มา เข้าเปล่า เข้าหรือเปล่า เราหลอกล่อมันไป กรุบกรุบ ยังไง มาไหม เฮ้ย ยังไง โอ้โห เฉียดนะ เฉียดนะ ไม่มาว่ะ เอ้ย เออ บัตเตอร์เบิล มา ยังไง เช้าเช้าอย่างนี้มัน เอ้ย นั่นไง มาหน่อย มาหน่อย โอ้โห ดอกนี้จุกจุกบิ๊กวิน โอ้โห มาตั้งแต่เริ่มต้นนะทุกคน 400 บาทครับ ตานี้ยังไงพี่ ยังไง โอ้โห มา ยาวๆจ้ะ เออ มันต้องอย่างนี้ ไม่ได้นะ ใครบอกว่าพี่วัวไม่แจก เวลาเราเล่นเกมเราต้องดูช่วงเวลาด้วยนะทุกคน มาจ้า ถ้าทุกคนสนใจสูตรสามารถดูที่จีปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ จะเป็นเขาแจกสูตรกันในเทเลแกรมนะ มา ฮึบ ยังไงพี่ โอ้โห เข้ามา โอ้โห ดอกนี้ จุกจุก โอ้โห 600 ค่ะทุกคน โอ้โห มา มันไหล มันไหล โอ้ย ช่วงเช้าเดี๋ยวพี่ แจกหนักนะ แบบเช้ารับทรัพย์ไม่ไหวแม่ โอ้โห ไปจ้า โอ้โห มันมาว่ะ ดอกเมื่อกี้โคตรสวยอะทุกคน ยังไงพี่ จึ๊บ แหลมเลยนะ แหลมเลย โอ้โห ดอกนี้ยังไง ยังไง เต็มไหม เต็มไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้แบบใจแบบตึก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 ครับผม ยังไง ยังไง โอ้โห เมื่อกี้แบบนึกว่าแบบจะมาแล้ว จะเอาแล้ว โอ้โห ยังไง ยังไง มาเฮ้ย ยังไง โอ้โห ชั่วโมงนี้ ยังไง ชั่วโมงนี้ มันมาไหม เอ้ย มันมาวะ ในที่สุดหลังจากที่มันหลอกล่อมานานแสนนาน ยังไง เต็มแพงไหม ยังล่อเต็มแข้ง ล้อเต็มแข้ง ล้อเต็มแข้งหรือเปล่า ยังไง โอ้โห ยังไงจ้ะพี่ยังไงยังไงยังโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันโคตรจะหลอกลวง เข้าไหมหลอกเนี่ยเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหมล้อเต็มแข้งเอ้ยเอ้ยดอกนี้ไปจ้า โอ้โห big win 600โอ้โห หัวใจจะวายกว่าจะมาได้ มาโอ้โหปริ่มไม่ไหว เอ้ยดอกนี้ไปดิเป็นไงโอ้โหติดติดติดครับติดติดครับทุกคนโอ้โห600จ้า มันจะมาอีกไหมวะ โอ้โห เพิ่มหรือเพิ่มดีไหมทุกคนยังไง เฮ้ย สุดจัดครับผม อุ้ยสวยสวยไหมสวยมามามาเหอะมาเหอะโอ้โหหลุดไป หลุดไปเมื่อกี้ เหมือนมันโอ้โหดูดิ ดูดิทุกคน ไหนดิ ขอลองหน่อย sample หน่อยดิ หมาย40ดิ มาไหม จะต่อยอดให้อะเปล่า มันต้องสู้แล้วมันเข้าดีขนาดนี้ มา ขอหน่อยขอหน่อย โอ้โหดู อีกหนึ่งเท่านั้นขอแค่อีกหนึ่งได้ไหมยังไง เฮ้ยมา ได้อยู่ โฟรฟรัดโฟรพลัด มาเต็มข้อโอ้โห มา ลุยกันไปจ้าพี่มา อีกหนึ่ง อีกหนึ่งแถว เอ้ยเมื่อกี้ ยังไงยังไงยังไงได้ไหมไหวไหวโอ้โหจะโอ้จะโอ้โหพูดโอ้ยกระตุกไม่ไหวเต็มเพลง เต็มเพลง super mega win 2,000จ้า อย่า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 โอ้โหจุกจุกจุกครับดอกนี้โอ้โห ปริมไปอีกสักนิด ไปต่อ เราไปกันต่อครับเป็นไงโอ้โหดอกนี้โอ้โห ดูความได้ติดกันนะทุกคน super mega win 2,400โอ้โหเฮีย โอ้ยโคตรสุด โคตรสวยโอ้โหมือสั่นแล้วครับมือสั่นแล้วทุกคน ดูความแบบไหลแบบได้ติดกันแบบ จุกจุก โอ้โห ผมนี่สตันเลยครับยังไงโอ้โหดูดิ สุดโคตรสุดโอ้โห เฮ้ย โขนคิงลุกครับ เอ้ยยังไงยังไงเอ้ย อารมณ์ดีจัดเลยครับตอนนี้ยังไงโอ้โหเป็นไง ไปต่อจ้า โอ้โหปังไม่ไหวแม่ โอ้โห อีกนิดนะเมื่อกี้ อีกแถวเดียวก็จะได้แล้ว ไม่งั้นจะสวยไม่ไหว ยังไงยังไงขอขึ้นมาอีกหน่อยโอ้โห มา มาก็มาดี ยังไงอย่า รอบนี้แหละรอบนี้แหละพี่นั่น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 กูว่าแล้ว ขอเต็มแผงวายก็ได้วายก็ได้เต็มแผงวายโอ้โห ก็เทอร์โบความเร้าใจมาบุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาหลุดไปมา โอ้โห กูลุ้นตั้งนานได้มาอันเดียว อย่างไง เอ๊บ บัดบัดบัดตะ เอาไหม โอ้โห เว็บที่จีเล่นจีปักหมุดไว้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะไปเลยจ้ะ ตรงไปต่ำ ช่วงนี้คือดี ดีมากเลยโอ้โหดูสิ มาบึ๊บ อย่างไง มา เราต้องโอ้โหดูดิ สนั่นหวั่นไหวสนั่นหวั่นไหว โบ๊ะบะโอ้โหเกือบเต็มข้อยังไงมาอีกเปล่าโอ้โห ว่าจะให้อีก โอ้โห อีกช่องนะเอ้ยไม่จ้ะดอกนี้เป็นไงจ้า big win ไปอีกโอ้โห super win นี่หว่าไอ้เหี้ย มา 2,000โอ้โห โอ้โหทุกคน ไม่ไหวปะ จุกๆโอ้โห skip skip ไปไอ้หนูยังไงมาไหมโอ้โหอีกนิดเดียวดอกนี้ มาไหมโอ้ย โอ้โห ไม่เอา ไม่เอาจ้ะโอ้โหเป็นไง เป็นไงครับ400โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ย่า